โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับอ่าคลิปนี้นะครับ พาคุณผู้ชมนะครับ มาอยู่ที่แมปไทยนะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาทำถนนในสวนนะฮะก็จะมาอัปเดตสวนให้ดูก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ตัดต้นไม้เคลียร์ต้นไม้ออกมาแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะปลูกสวน แต่ว่าตอนนี้นะครับขอทำถนนทางเข้าสวนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหินอ่าหินลูกรังอะไรประมาณนี้แหละนะครับ เอามาลงนะครับนี่ฮะ ก็จะเอารถพ่วงนะครับ ผมไปบรรทุกหินมานะครับสองพ่วงกับเสี่ยปาล์มนะครับ วันนี้เราจะขับเป็นฟูโซ่นะครับผมนี่ครับเป็นฟูโซ่อ่าทำจากรถจริงนะครับคันนี้เป็นรถบ้านเสี่ยปาล์มนะฮะเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปเอาหินนะฮะเดี๋ยวเราตามคุณศักดิ์ชัยไปเลยแล้วกัน วันนี้มาเล่นอ่ารถเก่านะครับผมนี่รถเก่าก็มีเสน่ห์นะครับ
ไปครับ
เป็นไง โอ้อย่างชอบเลยนะครับ สวยมาก งานช่างพลนะครับคันนี้สวยงาม รถเสี่ยปาล์มเขาสั่งทำนะครับ ไปไป
รถรถพี่บ่าว
อ่าไปฮะ คันนี้ทำเหมือนรถจริงเป๊ะเลยนะ อันเนี้ย มาครับ มาดูว่าอ่าฟูโซกับสามสิบหกนะครับ ใครจะแรงกว่ากันนะครับ นี่ล่าสุดนะครับผมสามหกศูนย์แม่งปาดเรา นะฮะ ดูดิ ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้โห
ไม่แหละ
ดูดิแล้วทิ้งเราเลยนะ เราก็เอาด้วยปะมา
<laughs>
<laughs> ไม่มีทางเลือกเว้ย
มันไม่มีทางไปแล้ว
เออ มันไม่มีทางเลือกแล้ว เดี๋ยวขอไป เดี๋ยวขอเอาแบบนี้แหละนะ <laughs> มันไม่มีทางไปจริงๆอ่ะ ดูดิ มันเป็นอ่าสถานการณ์บังคับนะฮะ อ่าไปแล้วครับ
เหยียบอย่างเดียวครับตอนนี้
ฟูโซ่แรงมากครับ นี่มีเทอร์โบด้วยเป็นไง มันไม่ธรรมดาเว้ย มีแต่ไหมนี่ นี่วิ่งขวาซะด้วยนะ เป็นไง เสียปามพาวิ่งขวานะครับ ถ้าโดนนี่ก็คือแบบ
ไม่เดี๋ยว
โดนกันหมดอ่ะ
เดี๋ยวจะเลี้ยว
อ๋อ จะเลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวานะเบานะ
โห ระดับนี้ไม่มีเบานะฮะ
มันเบรกไม่ค่อยอยู่คันนั้น
เอาใช่เหรอ
ถ้ารถหนักอ่ะ
เองเองไม่ได้บอกพี่เหรอไอ้ปาล์ม ฟ้าบดูสามหกเขาเลี้ยวนะฮะไม่กลัวคว่ำเลยนะครับ นี่ดูเรานี่ นี่ <laughs> คว่ำแล้วไอ้ปาล์มแป๊บนึง คว่ำจริงเว้ย อะไรวะ
สามสิบห้าตัน
โทษทีนะ
หนักเหมือนรถ รถหนักเลย
เอารถไอ้ปาล์มมาคว่ำเฉยเลย อ่า โทษทีครับ ไม่ได้ตั้งใจนะ ของพี่ยเคแม่งรถพี่สองตัน
<laughs>
คว่ำเฉยเลยเมื่อกี้ น่าจะไม่มีใครเห็นหรอก
มันก็คว่ำแหละครับถ้าถ้าคุณขับเร็วขนาดนั้นอ่ะ
มันไม่คว่ำ โอ้โห ช่วงล่างไม่ดีหรือเปล่าไอ้ปาล์มเอาไปทำช่วงล่างใหม่ดิ
แต่เขาเขาบอกไอ้สามหกเลี้ยวไปขนาดนั้นเลยนะ
อะไรนะ
ตัวเองคว่ำไปแล้ว
<laughs> โอ้ยปาล์มทำช่วงล่างไม่ดีดิ <laughs> จะคว่ำอย่างเดียวเลย
<laughs> ไหนหายใจเลย
ใจเย็นครับใจเย็นต่อให้ก่อนนะฮะ ฟ้าบ อ่าเลี้ยวขวาครับ เดี๋ยวเวลาขึ้นเราขึ้นทางไหนอ่ะ ทางเดิม
ขึ้นทางนี้เหมือนกันนะ
อ้าวได้เลยได้เลยมาทดสอบความแรงนะฮะ
ทางเดิมเลย ต้องไปอีกเขานึงนะถ้าทดสอบความแรงอ่ะ
ไอ้ป้าเหมือนเอ็งรีบอ่ะนะ ดูดิ ดูเข้าไปดู
<laughs>
เหมือนรีบอ่ะทุกคน
โอ้คุณก็ไม่ไม่
<laughs>
เหมือนกันนะดูดิลงอ่ะ
เอาผมเบาอยู่นะเนี่ย เอาปาล์มคว่ำอีกแล้วว่ะ ไอ้ปาล์ม
น่าจะอยู่ที่คนขับแล้วแหละเราเนี่ย
<laughs> คว่ำสองรอบแล้วทุกคน <laughs> ปาล์มไปเสริมแหนบด่วนเลยปาล์ม ไปเสริมแหนบด่วนเลยครับคันนี้เบรกดีไหมเนี่ยปาล์มชิบหายแล้ว เออจุ๊บ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเลย
เอ <laughs> ย
<laughs> อ่า โอ้ยปาล์มเองต้องทำหลายอย่างว่ะรถเองนี่ เนี่ยไปเสริมแหนบแล้วก็ไปทำเบรกใหม่ด้วยนี่ปาล์ม
เดี๋ยวฟังเสียงท่อซะก่อนนี่
เอ่ออันไหนอ่ะปาล์มตัวตัว C เหรอ
ตัวเสียบ ใช่
ไหนว่าอันนี้หรือเปล่าโอเค อ่าไปไปไป ใส่ให้เต็มเต็มเลยครับรถเราแรงอยู่แล้วนะฮะ อยู่ที่คนขับนะครับคว่ำไปสองรอบแล้ว เอ้ยตกใจหมดมา
<laughs>
อ่าใส่ตัวลูกด้วยมา ปาล์มใส่ตัวลูกไม่ได้ปะยังไงวะ
ตัวเอ็นยัง
อ๋อมีมีอันนี้ด้วยเหรอ อันนี้เป็นหินภูเขานะครับ เป็นบ่อเสียปาล์มเองนะเขาแอบมาขุดไว้นะครับ ไปครับ มาแล้วสามหกศูนย์ สามหกศูนย์นะครับแต่ปาล์มรถเองจะคว่ำอย่างเดียวเลยนี่ อยู่ที่คนขับหรือเปล่าวะ
โดนไล่ไว้รอบนี้
ให้ไวหน่อยครับให้ไวหน่อย ให้ไวหน่อยครับให้ไวหน่อย เอาไหนอะไรอะไรอะไร ทำอะไรอ่ะ เอาเอาเอา
ไปไหนไปไหมจะความแหลม
โอ้ไม่ดูทางเลย รถมันแรงนะปั๊มเนาะ สมจริงไม่ได้ครับได้แต่เออ <laughs> ได้ได้แต่สมมตินะ โอ้สำเนียงเพี้ยนว่ะ
ไม่ตะแคงไปดูดิทุกคน มาละก็มาละ
ไม่โค้งใดก็โค้งหนึ่งแหละดูทรงแล้วนี่
โค้งหน้าผมว่าไอเลี้ยวเข้าตาช่างอ่ะ
ไม่ ไม่โค้งใดก็โค้งหนึ่งอ่ะ เชื่อป่ะ
ดูไปดิ น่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 
<laughs> ต้องมีสักโค้งแหละเนี่ยก่อนลงเนี่ย
เดี๋ยวดูอ่ะไอ้โค้งเข้าตาช่างอ่ะ มีเบรกเว้ย
อืมคันหลังคันหลังไม่เบาเลยคันหลังโอ้ดูดิดู โอ้เกินว่ะ ไอ้ปาล์มโอ้เองเล่นเจ็บมากเลย หมดความสมจริง เอาความสมจริงผมคืนมาครับ
เอาตั้งแต่เริ่มแล้วครับ
เอาความสมจริงผมคืนมา โอ้เบรกทำไมนี่ปาล์ม โอ้โห
เจนรถเอ็น บี ซี
โอ้ไม่ได้มองเลย โอ้ตายหมดกันความสมจริง ขับรถไม่มองทางเลยว่ะไอ้ปาล์ม โอ้เสือปาล์มไม่สมจริงเลยนะครับ
มาแล้วน่ะ
อ่าถ้าความมาตรงนี้ผมไม่เก็บนะฮะ รถมันแรง ต้องทำใจนะปาล์มนะ เอาเอาเอาฟุตบาทมันก็อยู่ของมันอ่ะนะไอ้ปาล์ม
เหยียบอะไรวะ <laughs>
ฟุตบาทมันก็อยู่ของมันนะเองไปเหยียบทำไมวะ ไปกลับรถไหนนี่
เดี๋ยวกลับตรงนี้เลย
อ่าได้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  ตรงนี้ก็มี อ้าวอยู่ซอยนู้นนี่หว่า แล้วผิดซอย
เห็นไหม คิดจะลัดนะเหรอ
ไม่ได้รัดไหน มันมาทางไหนวะ อ๋อมาแล้วมาแล้ว มามาปาล์มสมจริงหน่อยเออเองนี่
เอ้ยคุณย้อนสอนตั้งแต่นู้นผมเห็นเนี่ย
ไม่ได้ย้อนเลย ในหลักฐานครับ มีไหม ไม่มีหลักฐานโอ้ตายละ ใส่ความว่ะไอ้ปาล์ม ไปครับถอยเดี๋ยวพี่ไปเทจากด้านในมา วันนี้มีรถเกรดเดอร์นะครับเดี๋ยวใช้รถเกรด ถอยอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ถอยโค้งไปโค้งมาอยู่ ดูดิ ปามาติดต้นไม้ว่ะเองไม่ตัดต้นนี้ออกวะ เออมันฉลาดเว้ยมันไปเข้าฝั่งโน้น
ออกครับออกครับ
อะไรครับอะไรครับผมกำลังดำนะฮะ เออลงเร็วเว้ย โอเค ปาไม่เทซอยนี้อ่ะเนี่ย ของพี่จะสุดแล้วนะนี่ ไอซอยหลังบ้านอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวค่อยเอาหกล้อเทเอา
ซอยไหน อ๋อลืมเดินหน้าเว้ย น่าจะพอดี พอดีไหมนี่
นี่ถ้าเล่นตอนตอนฝนตกกับพี่ไหม
ฮะ
แบบดินแบบเนี้ยมันมันลื่นด้วยนะมันลื่นด้วย
ใช่เหรอ มา เดี๋ยวใช้เป็นรถ เอ่อ รถเกรดเดอร์ก็ได้ อ้าว ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ <laughs> ทำไรอ่ะ โอ้ มีลากมีโยนนะครับ รุนแรงครับ ช่วงนี้นะ รุนแรง แหม ไม่ยอมด้วยนะ ไม่ยอมด้วยนะ อ่า เดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ไปก่อนแล้วกัน ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องเทซ้ำอีกรอบอย่างน้อยเลย
มา เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่เก็บตรงนี้ก่อน ตรงที่พี่เทนี่ โอ้ คลิปนี้ไม่สมจริงเลยว่ะ คว่ำตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ปาล์มแหละ นะทุกคนนะ ปาล์มไม่สมจริงเลย
ครับ
ใช่ไหมปาล์ม
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เฮ้ย ได้อยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ โอ้ สุดพอดีเลยว่ะ มาตรฐาน เดี๋ยวเราดันกลับไปบ้าง <laughs> ความขี้เกียจอะนะ
นะ โอ้ไม่สมจริงเลยอ่ะ
รถไถว่างครับ รถไถว่างครับ เห็นไหมรถไถจอดอยู่ครับ กุญแจก็เสียบอยู่ กุญแจเสียบอยู่ครับ กุญแจเสียบอยู่ ปาล์ม
ฮะ
กุญแจกุญแจรถไถเสียบอยู่ครับ
มามามา
กุญแจรถไถเสียบอยู่ เออ เดี๋ยวไปดันมาจากฝั่งนู้นก่อน <laughs> ฝั่งนี้กองใหญ่จังวะ ปาล์มเองมาดันไอ้กองนี้ก่อนเลยเนี่ย อันนี้ใหญ่มากเลย รถเกรดพี่น่าจะดันไม่ไหวว่ะ มามาฝั่งนี้เลยเดี๋ยวพี่ดันไปให้มันต่อกัน
บอกดันไม่ได้แต่ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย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  ยังยังกับรถเฉยๆ อ่าดันเลยดันเลย ไปครับไปครับ
แป๊บนึงครับ
อ่าเดี๋ยวเอาตัวนี้รอแล้วกันเอาเกียร์ตัวนี้รอ
รถไม่แดงเลยอ่ะ
รถอะไรอ่ะ รถไถเหรอ เอ้ยต่อกันพอดีเลยอ่ะนิดนึง ไอ้ปาล์มแล้วก็ถ้าเราทำไอ้ถนนเสร็จทำสวนเอ้ยไม่ใช่ดิทำถนนเสร็จนี้เราทำอะไรต่อวะ ทำสวนเหรอ
น่าจะ ทำอะไรต่อวะ <laughs>
ทำไมวะ
เอาหินเอาทรายมาลงอีกอีกรอบนึงอ่ะน่าจะต้องทำเพราะน่าจะสร้างบ้านอีก
อ๋อโอเค
บ้านสวนเนี่ย
โอ้เรียบเลยว่ะ เรียบกริบ
พี่ไม่ดันกลับหน่อยพี่ไหม
ตอนนี้มันยังเออมันยังขาดนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่ดันไปได้ไหม ดันเดินหน้าไปอ่ะ เอาเอาตัวนี้ไปก็ได้เนี่ย น่าจะได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยทำไมถนนขาดวะ อ่าเดี๋ยวให้มันต่อแบบเนี้ย พอไหม เอาอีกไหม
ใช่ไหมเสร็จแล้ว
โอเค
พอแล้วพอแล้ว
ไปไป เสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาแน่ เดี๋ยวพี่ดันลงช่วยก่อน ช่วยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เร็วกว่าเดิมอีก
ไปสละเรือแล้ว <laughs> ไปแล้ว เรียบร้อยครับ
ไปหนึ่งนะทุกคนนะ
ไปทุกคน